ปู่ดวงเฮง รวยครึ่งล้าน งวดนี้ขอลุ้นเกาะกลุ่มลอยเด่นชัดๆจัดไป งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ต่อเนื่องกันอีกแนวทางรัวๆเลยนะคะ คุณปู่ดวงเฮง รวยครึ่งล้าน งวดนี้ตามลุ้นต่อจ้า ก็จากข่าวข่าวล่าสุดเมื่อวานนี้วันที่ ห้า พฤศจิกายน หกสาม ณ บริเวณวัดใหม่สี่หมื่น ตำบลสี่หมื่น อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี ที่พบว่ามีคุณปู่วัย เจ็ดสิบแปด ปี อดีตเจ้าของร้านอาหารชื่อดังในยุค เก้าสิบ นั่นคือ สวนอาหารนัดพบ เมืองสมุทรสงคราม จังหวัดสมุทรสงคราม ได้เดินทางมาพร้อมครอบครัว เพื่อนำทองคำแท้ๆน้ำหนัก สอง บาท มูลค่ารวม ห้าหมื่นแปดพัน บาท มาถวายแก่เทพเจ้าแห่งโชคลาภ อาตี๋สำเภาทอง ซึ่งจากการบอกเล่าทำให้ทราบว่า ก่อนหน้านี้คุณปู่ได้ติดตามข่าวคราวเกี่ยวกับความปังของอาตี๋สำเภาทอง ณ วัดใหม่สี่หมื่นแห่งนี้มาตลอด ทำให้เกิดความศรัทธาและมีความตั้งใจที่จะเดินทาง เพื่อมากราบไหว้สักครั้ง และแล้วความฝันของคุณปู่ก็เป็นจริง เพราะในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองห้าหกสาม ที่ผ่านมา ก่อนวันหวยออกในงวดที่แล้ว คุณปู่พร้อมเครือญาติก็ได้มีโอกาสเดินทางมากราบไหว้ และขอพรอาตี๋สำเภาทองณวัดใหม่สี่หมื่นแห่งนี้ ตามความตั้งใจ และก่อนกลับคุณปู่ก็ไม่ขอพลาดที่จะทำการเสี่ยงเซียมซี เพื่อขอโชคขอลาภจากอาตี๋สำเภาทอง และแล้วเมื่อทราบผลการออกรางวัลในงวดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน หกสาม คุณปู่ก็เฮลั่นบ้านเลยค่ะ เพราะการมาในครั้งนั้น เลขที่ได้จากการเสี่ยงเซียมซีบริเวณด้านหน้าอาตี๋สำเภาทอง ทำให้คุณปู่ถูกรางวัลที่สี่จำนวนมากถึง สิบห้า ใบ รับไปเหนาะๆก็ประมาณ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ดีใจแทนคุณปู่จริงๆค่ะ มาแค่ครั้งแรกก็ปังซะแล้ว สมใจอยากจริงๆ และแล้วสำหรับงวดนี้ เลขเด็ดจากอาตี๋สำเภาทอง ที่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการ ก็ยังคงเป็นเลขอ่างน้ำมนต์บริเวณด้านหน้าอาตี๋สำเภาทองเช่นเดิม ซึ่งงวดนี้ก็จะชัดเลยค่ะ เลขลอยเด่นเกาะกลุ่มกันชัดเจน โดยเท่าที่เห็นก็จะมีเลขหกตัวชัดๆเลยคือ ศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็แปด และถ้าสังเกตดีๆก็จะพบว่าเลขสองตัวและสามตัวลอยเกาะกลุ่มกันค่อนข้างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็น ห้าสี่ สองสาม สามแปด สองห้า รวมทั้ง สองห้าสี่ ก็สวยๆเลยค่ะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองพิจารณาและจับคู่กันดู เพราะจากผลงานที่ผ่านมา เลขในอ่างน้ำมนต์นี้ก็แม่นๆเลยค่ะ แต่งวดที่แล้วรู้สึกว่าจะหลุดไป ยังยังไม่จบค่ะเพื่อนๆ นอกจากนี้ทางเพจของวัดก็ยังได้มีการเผยยอดเงิน ที่ได้จากการทอดผ้าป่าเมื่อคืนวันลอยกระทง วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกสาม ก็สวยๆเลยค่ะ ยอดเงินสด หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันแปดร้อยเก้า บาท ยอดเงินโอน สามหมื่นหนึ่งพัน บาท ยอดรวม หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพันแปดร้อยเก้า บาท ยังไงเพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดู ส่วนเลขชุดอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นอ่างน้ำมนต์หลวงปู่สุด และเลขเสี่ยงเซียมซียังไม่มีการเปิดเผย ถ้าได้ข่าวยังไงป้าปะจะรีบนำมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ ยังไงก็ขอให้สมหวังปังๆกันนะคะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊าด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ